ครูอามกินอะไรครับ
วันนี้กินเนื้อต้มครับ ไม่ใช่เนื้อย่าง
เนื้อทอดอร่อยไหมเนื้อทอด
ไม่ได้ชิมเลย ชิมได้นิดเดียวครับอร่อย
เพราะว่าอะไรมันหมดก่อนใช่ไหม
มันหมดก่อนแสดงว่าน่าจะอร่อยครับวันนี้
มันก็แซ่บอีดีแหละ
ใครทำพี่
โอ้ยเขาหมักมาเรียบร้อยแล้วพี่แค่มาทอด
ไม่ชมตัวเองเลยนะ
ถ่อมตนหน่อยก็ได้
วันนี้ลุงเอกจะเลี้ยงอะไรน้องๆบ้างครับ
เบียร์โอ้ยไม่ใช่ น้ำชาสัก3 ขวดก็พอ
น้ำชา3 ขวดนะครับวันนี้ แล้วเมนูอะไรบ้างครับลุงเอกวันนี้ที่จะนำเสนอ
ไออิมก็เลี้ยงน้ำโค้กแล้ววันนี้
เลี้ยงน้ำโค้ก
ฮะ
เลี้ยงขนมพี่เอิญซื้อให้
เอาไม่ทำไมกลับบ้าน
วันนี้หยุดงาน
อ๋อกลับวันไหน
ฮะ
กลับวันไหน
พรุ่งนี้เช้า
อ้าวก็พรุ่งนี้เช้า
โอ้ย
นึกว่าอยู่
พรุ่งนี้เข้างานตอน
วันนี้ก็หายไปหนึ่งคนไม่รู้ขิดกดออกอีก
ไอเรามีแต่แบบเพิ่มไปเรื่อยๆเทละหนึ่งอันนี้หายเทละหนึ่งเทละสองเลย
เมื่อวานก็หายไปหนึ่ง ไม่รู้แฟนคลับอะไรสงสัยรักกันไม่จริงแฟนคลับเนี่ย
ไม่จริง โอ้เจบัว
โอ้ยท่านสอนอเราก็สิแซ่บนั่นเนาะ
โอ้หมดอยู่ ตาตาคนบอกว่ากินข้าวมาแล้วอ้าวคิดหนักเลยอันนี้ต้มเยอะ
เอาเกี่ยวประมาณเกี่ยว
โอ้นี่ยำปลาดุกฟูกับเบิดเลยเกลี้ยงเลยครับ เอาเฮ็ดแจ็คเซลไปยังเอายังไปยังก่อน
ดินครับมันจะเป็นดินปลูก เฮ็ดดินปลูกเขาว่าดินภูเขาไฟปลูกแล้วมันต้นไม้มันงาม
ปลูกยังอ่ะ
อันนี้ยังบ่ทันรู้แต่คือว่าสิปลูกม่วงครับปลูกทุกอย่างยกเว้นทุเรียน
บ่
เพราะคนขี้ขลาดคือผมบ่เหมาะสมกับการปลูกทุเรียน
โอ้
เพราะผมมักนอนเว้นนะฮะ
เออ
มักนอนเว้น คันว่า
ทุเรียนมันก็ดีเด้
แม่นคันว่าเขาขยันหลายจังซี่ เขาสิสูญเสียเวลาในการนอน
ถูก
แม่นบัดเขาบอกถืออยู่ว่ะ <laughs> สั้นๆแต่ได้ใจความ โอ้ผู้อ่านก็ตักใหม่แล้วครับเนี่ยโอ้โหเบิร์ดระบอมอ่อนอ่ะ
หมดแล้วครับตอนแรกนึกว่าจะไม่หมด
3 กิโลเบิร์ดแล้วนะ
ไม่ครับอันนี้ต้มไปกิโลกว่า
บ่ โอ้ยขนาดบีมบอกเลยเนี่ย เดี๋ยวต้มเพิ่มเลย แต่ว่าเนื้อทอดก็แซ่บอยู่แน่เนาะ
อร่อย โอ้ลุงเอกนี่สุดยอด
ไม่เอาเฟิร์นไปดูทีวีละ
พักผ่อนตามอัธยาศัย
โอ้กูอ่านกินยังกระแสบอ้ำอ้ำมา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  ว่าเรากินยังเรากินแสบ
ถ่ายกันเองดับกันเองเนี่ย
ลุงพลกินไข่เจียวกูอามกินไข่อะไร
ฝากช่องลุงเอกด้วยครับ
ช่องลุงเอก channel ครับเธอสั่งแต้มงามครับผม คลิปนี้ไม่ใช่คลิปสำหรับเด็กครับ
ไม่ได้สำหรับใครเพราะว่าเป็นคลิปที่ไร้สาระ หาสาระไม่ค่อยได้เท่าไหร่
วันนี้ลุงพลกินอ้อยแล้วออกลีลา เดี๋ยวพรุ่งนี้ครูอามจะกินแก่นมะยม ฟ้อนมาที่ฟ้อน
ครบ3 นาทีแล้วตัวนี้ ขนาดแค่นี้ก็ด้วยครับพี่น้องสวัสดีครับ